ยินดีต้อนรับกลับสู่ iAnyGo ครับทุกคน ตอนนี้ Monster Hunter มีการอัปเดตที่ยอดเยี่ยม สัตว์ประหลาดตัวใหม่ อาวุธใหม่ ชุดเกราะใหม่ ดึงดูดผู้คนมากมายให้เดินไปรอบๆเพื่อหาสัตว์ประหลาดตัวใหม่ และสำหรับวัสดุใหม่ในการสร้างอาวุธและชุดเกราะใหม่ คุณจะต้องใช้เวลาสักพักในการเดินไปรอบๆ เพื่อทำสิ่งเหล่านี้ให้เสร็จ วันนี้ฉันจะแสดงวิธีง่ายที่สุดในการเล่น Monster Hunter ให้คุณดูโดยไม่ต้องเดิน คุณสามารถอยู่บ้านเพื่อรับวัสดุ อาวุธ ชุดเกราะ และพบกับสัตว์ประหลาดได้อย่างง่ายดาย ไปชมกัน เราจะใช้เครื่องมือเปลี่ยนตำแหน่ง จี พี เอส ของโทรศัพท์ชื่อ iAnyGo เครื่องมือนี้สามารถช่วยคุณปรับตำแหน่ง จี พี เอส ในโทรศัพท์ของคุณ และคุณสมบัติ สี่ อย่างที่สะดวกสบายที่ช่วยให้คุณเล่น Monster Hunter ได้อย่างง่ายดาย ตรวจสอบลิงก์ดาวน์โหลดในคำอธิบาย และดาวน์โหลดเมื่อติดตั้งแล้วเชื่อมต่อมือถือกับ พี ซี หรือ Mac และเปิด iAnyGo แล้วคลิกตัวเลือก Enter ตอนนี้ทำตามคำแนะนำเพื่อเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์บน iPhone หรือ Android ฉันจะใช้ iPhone เป็นตัวอย่างไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย แล้วเลื่อนไปที่ด้านล่างสุด คุณควรเห็นตัวเลือกโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ เปิดใช้งานที่นี่ และ iPhone ของคุณจะรีสตาร์ท เมื่อมีการรีสตาร์ทเสร็จสิ้น หน้าต่างจะปรากฏขึ้น แตะเปิด ทีนี้ตอนนี้กลับไปที่ iAnyGo เลือกคุณสมบัติจอยสติ๊ก และปรับความเร็วในการเดิน จากนั้นคุณก็พร้อมแล้ว ใช้เมาส์ลากจอยสติ๊กไปรอบๆ เพื่อย้ายตัวละครของคุณ มันสะดวกมากๆ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีคุณสมบัติอีก สาม ประการที่สะดวกมากๆ คุณสมบัติแรกคือการเปลี่ยนตำแหน่งที่คุณสามารถเทเลพอร์ตไปยังตำแหน่งใดๆ ที่คุณต้องการได้เพียงคลิกครั้งเดียว คุณสามารถข้ามไปยังป่าทะเลหรือพื้นที่หนองน้ำได้อย่างง่ายดาย แต่ก่อนที่คุณจะกระโดดคุณต้องปิดเกมก่อน และค้นหาจุดที่คุณต้องการไป และกระโดดเพื่อที่คุณจะไม่ได้รับคำเตือน ประการที่สอง ชุดคุณสมบัติเคลื่อนที่แบบจุดเดียว กำหนดจุดตำแหน่งแล้ว iAnyGo จะวางเส้นทางให้คุณโดยอัตโนมัติ จำลองการเดินได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถใช้สิ่งนี้เพื่อค้นหาสัตว์ประหลาดได้อย่างง่ายดาย ประการที่สาม คือการเคลื่อนไหวหลายจุด คุณสามารถตั้งค่าหลายจุดเพื่อสร้างเส้นทางที่กำหนดเองสำหรับตัวคุณเองเพื่อรวบรวมวัสดุต่างๆในระหว่างเส้นทางด้วย iAnyGo คุณสามารถรวบรวมวัสดุใดๆในการสังหารสัตว์ประหลาดและทำภารกิจให้สำเร็จโดยไม่ต้องเดิน ซึ่งหมายความว่าเราสามารถรับอาวุธหรือชุดเกราะใหม่ๆได้เร็วกว่าใครๆ ไปลองเลย นอกจากนี้เรายังมีชุมชน Discord สำหรับ Monster Hunter และ Pokemon Go คุณสามารถรับข้อมูลและเคล็ดลับเกี่ยวกับเกมเหล่านี้ใน Poco Club Discord มาร่วมกับเราสิ โอเค หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ ฉันจะขอบคุณหากคุณสมัครรับข้อมูล เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ